นี่นะผมผมเห็นต้นนี้นะแล้วผมชอบไปนะครับผมแล้วก็คือ ต้นนี้นั่นเองเนี่ย เห็นไหม ที่ใบมันซ้อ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 นกันเนี่ย แล้วก็เกิดต้นเล็กต้นนี้อันนี้ที่วัดป่าตึงงามวัดก๊างหงส์ใต้ นี่ผมจะมาขอหลวงพ่อไปปลูกตอนนี้หลวงพ่อบอกว่าอ๋อไอ้ต้นเนี้ย หมายหมายถึงต้นเนี้ยนะต้นเนี้ยไม่ไม่ใช่ต้นใหญ่ด้วยนะต้นเนี้ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบสวยๆเนี่ย ก็คือต้นนี้นั่นเองแม่มันนี่ คือต้นใหญ่นี่ เนี่ย ยืนต้นตายแล้ว แต่ผมดูกิ่งแล้วเหมือนมันไม่ใช่แต่ หลวงพ่อบอกว่า แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าท่านอยู่มานานใช่ไหมครับ แล้วที่มันตายเพราะอะไรครับหลวงพ่อ มันตายเพราะอะไรครับ สัมภาษณ์หลวงพ่อหน่อย
น้ำเชาะน้ำขัง
น้ำขัง ขังนานไหม
นาน
แล้วมันตายในปีแรกเลยหรือมาตายปีหลังๆครับ
นี่ที่จะตายยังปียังไม่ถึง
อ๋อเพิ่งตายไม่นานเนี่ยนะไอ้ที่หน้าฝนที่ผ่านไปเนี่ยนะ แล้วคิดว่ามันตายเลยไหมหรือว่าเดี๋ยวมันจะรอดได้หรือว่าไปแล้ว ไม่รอดแล้วเนาะ เพราะว่ามันเหี่ยวแห้งแล้วเนาะ
ถ้ามันรอดในใบมันจะมีตลอดเลย
อืมส่วน
ใบร่วงกับใบไม้ขึ้นแตน
อ๋อครับคือมันต้องงอกมาแล้ว แต่ไอ้ที่ใบที่เห็นนี่ต้นอื่นนะต้นอื่นลามมานะไม่ใช่นะ
นี่ตายมาหลายเดือนแล้ว เป็น นี้เราบอกบอกมันรอด
หรอครับเออไม่น่าเชื่อเพราะว่าพอตอนมันยังไม่โตมากเนี่ยเนี่ย มันก็จะเหมือน โอ้แต่แต่พอพอดูจริงๆมันก็จะยึกยักยึกยักไอตอนโตๆเหมือนกันนะ ตอนนี้มันก็แยกๆนะแต่แต่ถ้าเกิดมันพุ่งก้านไปนี่มันก็จะเป็นเรียวๆยาวๆไปเลย ซ้อนๆกัน โอ้ แต่หลวงพ่อก็ไม่รู้ว่าต้นอะไร ถ้าถ้าเกิดผมไปถามใน Google แล้ว search ดูบอกชื่อนี่เดี๋ยวอาจจะนึกออกใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวผมถามรอเราแป๊บหนึ่ง หลวงพ่อบอกว่ามีอีกต้นหนึ่งนะในวัดเนี่ยซึ่งต้นใหญ่ยังไม่ตายตามไปดูนะต้นเดียวกันคือต้นไหนตามไปดูนะครับ หลวงพ่อชื่ออะไรครับผมอันนี้ไม่ใช่ตุมิตรนะตุมิตรเป็นเจ้าอาวาสนี่ท่านเป็นพระพระลูกวัด
สุทิน
อะไรนะทิน
สุทิน
ชื่อหลวงพ่อสุทินนะครับผม ที่วัดนี้ก็มีพระสองรูป นะครับผม ต้นนี้
ต้นเนี้ย
ไอ้ไอ้ลูกกลมๆที่ออกนั่นไม่ใช่ใช่ไหม
เนี่ยมาฟัก
<laughs> ตกใจนึกว่าออกลูกเป็นคล้ายๆฟัก
อันนี้อะพระครูอ่ะ
อันนี้ไม่ใช่นะ
พระครูมาปลูกอ่ะ
เออหลวงพ่อขำ
เจ้าว่ามาปลูก
อ๋อนี่เจ้าอาวาสรูปเก่าใช่ไหม
ลูกเนี่ย
อ๋อรูปเนี่ยเหรอ
เราย้ายจากนั้นมา
ต้น อ๋อย้ายจากตรงนั้นมาตรงนี้ต้นเดียวกัน
ต้นเดียวกัน
เฮ้ยมันใหญ่อยู่นะแต่มันก็สวยนะถ้าเราตัดเตี้ยๆเล็กๆมันก็โอเคเนาะ
ตอนนี้มัน
ผมจะไปแต่งสวน อ๋อต้นเดียวกันตรงเนี้ยนะ แล้วตรงนี้มีหล่นออกออกต้นเล็กๆหรือยังหรือยังครับ
ต้นนี้ยังไม่ออกหน่วย
เพราะว่าอ๋อมันมันจะมีดอกด้วยใช่ไหม
มีมีดอก
แล้วก็เม็ดลงมาใช่ไหมครับ โอ้แต่ว่า ความความแปลกก็คือ เวลามันเป็นลำต้นไปมันจะเป็นตะปุ่มตะปุ่มนิดหนึ่งไอ้ต้นใหญ่เนี่ยเยอะ แล้วก็เป็นเหมือนตรงที่เป็นกิ่งๆมันก็จะสลับสลับไปเรื่อยๆมันก็ถอดไปเรื่อยๆนะ แหมตกใจนึกว่าออกออกเป็นลูกคล้ายๆฟัก <laughs> ไม่ใช่นะ อ๋อโยมเอามาปลูกแล้วครับฟัก ไม่ใช่นะอันนี้ลูกฟักเนี่ย แหมนึกว่ามีลูกอย่างนี้ด้วยจะถามว่ากินได้ไหม ขอขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวผมไปขุดตรงนู้นเอาไปปลูกที่บ้านหน่อยนะครับ จะไปแต่งข้างบ่อนะครับ
เนี่ยมัน ถ้ามันโตมาเขาแต่งนี่มันก็จะเป็นพุ่มงาม
เนาะ
อันนี้มันไม่ได้แต่งอ่ะปล่อย
มันเลยสูงยาวเราต้องให้มันเตี้ยๆนะ
เตี้ยเราก็ต้อง
ครับผมก็หลวงพ่อสุทินท่านก็แต่งสวนทำเป็นตัวสัตว์ตัวอะไรต่ออะไรท่านเก่งนะ ไม่ได้เรียนมาแต่ทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่
เราไปเรียนรู้หรือว่าคิดแล้วก็ทำเองเลยดัดลวดเองเลย ทำเองเลยโอ้เก่งเก่ง
เดี๋ยวลูกลูกเป็นยังไง
ครับผม มีต้นนี้ อ่ะเดี๋ยวผมจะขุดไปปลูกนะ ให้นิพามาเที่ยวชมนะที่วัดป่าตึงงามตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เมื่อกี้หลวงพ่อสุทินท่านก็บอกว่าถ้าเราตัดให้มันเตี้ยๆมันก็สวยนะ แต่ดูแล้วคืออย่าให้รากแช่น้ำรากแช่น้ำก็จะตายเหมือนต้นนั้นนะครับผม ช่องริโชคพามาดูต้นไม้นะ แต่ต้นอะไรผมยังไม่แน่ใจนะครับ ใครทราบก็บอกด้วยก็ดีขอบคุณมาก บอกมาในข้อความที่คุยกันเนี่ยนะ